สวัสดีครับผม พบกับรายการใหม่ของช่องเรากับรายการเกร็ดการ์ดบอลรายการสั้นๆที่จะให้ความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับการ์ดบอลวันนี้ประเดิม episode แรกกับศัพท์ต่างๆ ที่ทุกคนควรรู้เวลาเบรกการ์ดหากชอบคลิปนี้ โปรดกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ศัพท์แรกเลยครับ ก็คือ RT ครับ Random Team หรือ Random Tiers วิธีการเล่นเนี่ย breaker จะทำการสุ่มทีมหรือสุ่มชื่อให้ตรงกับทีมครับ ชื่อใครลงทีมไหนจะได้ทีมนั้น ส่วน tier เนี่ยก็คือ 1เบรกอาจจะแบ่งเป็น 2 tier ครับ เช่น มี 20 ทีม อาจจะแบ่งเป็น 10 ทีมแรกที่มีราคาแพง และอีก 10 ทีมที่ราคาถูกกว่าครับ โดย spot หนึ่งเนี่ยก็จะได้ไป 2 ทีมก็คือราคาแพงกับราคาถูกเลย เรามาต่อกันที่ศัพท์ที่ 2 เลยครับ RP หรือว่า Random Pack ครับ วิธีการเล่นของ Random Pack เนี่ย breaker จะทำการให้เลือก spot ก่อนครับ แล้วจะทำการสลับแพ็คแล้วเขียนหมายเลขแพ็คครับ หมายเลข spot ของเราตรงกับแพ็คไหนนะครับผม เราก็จะได้แพ็คนั้นนะครับผม จะได้การ์ดในแพ็คนั้นไป มาต่อกันศัพท์ที่ 3 ครับ Hit Draft Hit Draft เนี่ยวิธีการเล่นคือ Breaker จะทำการสุ่มในเว็บ random.org นะครับผม ส่วนมากเขาจะใช้เว็บนี้กันนะครับ ชื่อใครอยู่ที่แรกนะครับผมจะได้เลือกการ์ดก่อนนะครับผม แล้วก็ 2 3 4 5 ตามลำดับครับ ศัพท์ที่ 4 Draft Team วิธีการเล่น Breaker จะทำการสุ่มในเว็บ Random ใครที่ชื่ออยู่บนสุดจะได้เลือกทีมก่อนตามลำดับครับ ส่วนศัพท์สุดท้าย ศัพท์ที่ 5 PYT PYP ครับ หรือว่า Pick Your Team Pick Your Players วิธีการเล่นเนี่ย ผู้ลงเบรกเนี่ยจะสามารถเลือกทีมได้อย่างอิสระเลยครับ แต่ละทีมเนี่ยราคาจะถูกแพงต่างกันไปขึ้นอยู่ความนิยมของการ์ดนะครับผมใครไหวทีมไหน ใครสู้ราคาทีมไหนได้ชอบทีมไหนก็เลือกได้เลยครับผม แต่ว่าต้องแย่งกันลงนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมท่านผู้ชมสำหรับเกร็ดความรู้สั้นๆของคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการเบรกการ์ดของทุกท่านนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ